จะเรียนยังไงไม่รู้แต่ว่า <laughs> บอกมาก่อน <laughs> เร็วๆจะอ่านยังไงไหว
อาจารย์ รองศาสตราจารย์ แต่แววตาคุณ
โกนหนวดมาจ้า <laughs> ปวดหัว ไก่คาราโอเกะจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมคุณครูเนี่ย อันนี้นี่
แตกหมดแล้วกองกิ่งแตกหมดแล้ว
เดินเองไม่ได้อะไรไม่ได้ สวัสดีวีค2ครับ กลับมาแล้ว ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า เราก็ยังมาสายเหมือนเดิม <laughs> และผู้ร่วมชะตากรรมของเรา ตอนนี้เวลา 9:30 อาจารย์นัด 9:30 และอาจารย์นั่งรอในห้องแล้ว เร็วๆ
เดี๋ยว
วันนี้เราจะไม่วิ่งเหมือนสัปดาห์ที่แล้วแล้ว
อ๋อเลิก
เราทำอย่างดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้ว
อาจารย์นัด9:30
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
แต่ตอนนี้ 9:30 แล้วนะ เรายังไม่ถึงห้องเลย อาจารย์มา 9:10 สู้ชีวิตกันทุกวีค
ไปสายดีกว่าไปแบบไม่สวยใช่ไหม
วี <laughs> มาสายก็ใช่ว่าจะสวยนะ ยังจำคอนเทนต์ไม่ได้เลย สักอย่าง อย่างพูดข้อดีข้อเสียนับ ข้อดีหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ตามที่กลุ่มเราได้แบบสังเคราะห์มาอะไรอย่างงี้
สังเคราะห์เลยเหรอ ก็น่าจะสังเคราะห์แหละเพราะว่า ยิ่งกว่าทำบทสองเนี่ยเราทำอะไรกันก็ไม่รู้ทุกวีคเลย ไหนบอกจะดีขึ้น ดีแบบใด ใส่เสื้อยืดหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ยืดเหมือนกัน นั่นไงหนุ่มกับน็อตอ๋อเขามีคนมาส่งทั้งคู่ เป็นเงารางๆ
ครูก็เริ่มแต่คศ2คศ3คศ4คศ5นะคศ3นี่เป็นชำนาญการพิเศษ
สวัสดีครับพี่
อาจารย์มหาลัยเป็นอาจารย์
สวัสดีครับ เราเว้นทำไมอะ
คศ4คือ
เหนื่อยหอบ
เชี่ยวชาญพิเศษ9ก่อน
thank you
ใช้ได้ ไม่สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์
หนามาก จะอ่านยังไงไหว
รองศาสตราจารย์นโยบายอะไรก็ได้ที่เป็นนโยบาย
ตลอดไป
ให้คนไทยใช้ของไทย รักเมืองไทย ญี่ปุ่นใช้ เธออะไรเงี้ยนะ แต่แววตาคุณต้องเปลี่ยนนะไม่ใช่ว่าแต่ที่ว่าเธอเหมือนหนังตาไม่อาฆาตนะ นี่คือการ
ยืนแบบพี่น้อง
ชีวิตเนาะเราก็มองว่าทุกคนจะต้องไปเป็น
อยากไปหาอะไรอร่อยอร่อยกิน
เรามีอะไรบ้าง ถูกไหม งานรัฐมนตรีสำนักงานปลัด
เกี๊ยวทอดเอา
สปส
อุ๊ย
เอาอีกแล้วถ้าต้อง
กศนทุกวันนี้โล่งนะ
ถ้าต้องเรียนก็จบที่ศูนย์อาหารศึกษาศาสตร์
โล่งใครไปผ่านมีกศนบ้างโล่งไหม มีห้องสมุดประชาชนใช่ไหม ห้องสมุดประเทศด้วยใช่ไหม มีคนเราไม่รู้เขาคิดอะไร แต่เราแค่หล่อหลอมให้เขาเข้าใจว่ามันถูก
คุณรักษาการยังจัดตารางสอนอยู่เลยโรงเรียนเปิดเทอมแล้วแม่
แล้วก็เป็น behavior เป็นพฤติกรรมที่ดีบางครั้งก็ดุไปบ้างเข้าใจ
แรงเกิน
แต่เขา
ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าคุยหนังสือกัน แล้วก็ ออนไลน์ วันไหนอ่ะผมจำไม่ได้ จบแล้วนี้จะเช็คออนไลน์ มีทีมไหม มันมี
505นี่
ว่าเนี่ยมันมี504
505
24คนกำลังเข้าร่วมเปิดใช้งาน
อาจารย์ต้องเปิด มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ
ที่เหลือเดี๋ยวให้เข้าแป๊บ
เข้าร่วม
เอาเลย
เปิดหน้าได้เลย
เริ่มเลย
ใช่ไหม
ปิดลำโพงไว้นะ
โอเคนะ อันนี้ชดเชยแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว
โอเค โอเค
มากเลย เราพรุ่งนี้ 5 โมงเย็นหัวหน้าห้องใครเป็นหัวหน้าห้องโทรตามด้วย5 โมงเย็นพบสัก5 นาที โรงเรียนคุณเองชื่อโรงเรียนวิสัยทัศน์ภารกิจนโยบายเท่าที่จะมี นะครับเอามาฉายเพื่อนดู แล้วเดี๋ยวผมจะถามว่า
ใช่ให้เพื่อนดู
อยากเปลี่ยนไหมคำขวัญน่ะ
<laughs>
เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมโรงเรียนนี้ไม่เคยมีกีฬาเลยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเองเชนเราต้องฝึกเชนสถานการณ์ตัวเอง เอานะพรุ่งนี้สักเท่าไหร่ดีทุ่มหนึ่งไหม 5 โมงเย็นหรือไงฮะใช่พรุ่งนี้เจอสัก5
Everything has changed.
นาทีเพื่อให้คุณไป หา ข้อมูลใช่ไปสั่งงานเฉย
พรุ่งนี้ 5 โมงเย็น
เจอ 5 โมงเย็นไปหางานตอนกลางคืนก็ได้เรียนนี้ก่อนโอเคเข้าใจนะ
มาปิดอันนี้แล้วก็เปิดใหม่
5 โมงเย็นไหมหัวหน้าห้องใครเป็นหัวหน้าห้องโทรตามนะ
พรุ่งนี้5 โมงเย็นนะ
ก็วันเลิกพอดีเหลือปั๊บเข้า Microsoft ก่อนสัก5 นาทีเพื่อพูดเรื่องนี้แหละโอเคขอบคุณมากที่เหลือ See you soon เจอกันนิก
อ่านแล้วอ่านแล้วกำลัง อ่ะ กำลังจะปล่อย
แถลงการสดๆรีดแล้ว
จะขึ้นมา
เป็นอะไรตื่นเต้นเหรอ
จุดๆแล้วเงียบไป เอ้ยถ้าเรียนสักบ่ายสองได้ไหม ถ้าไม่งั้นอาทิตย์หน้าเลย
มีนัดเรียน5 โมงเย็นครับ แล้วคือปะป๋าเปาก็คือโกนหนวดมาจ้า
เรียบร้อยกันหมดเลย แต่มันยังยาวอยู่อะเพราะว่า
โกนหนวดมา ทุกคนโกนหนวดทุกคนทำถึง ปวดหัว
แม่แต่งงานกับพ่อใหม่เป็นเคส
เป็นเคสที่สำคัญเหรอ
ใกล้ชิดต่อไปหน่อยสำคัญหน่อย
แม่แต่งงานกับพ่อใหม่
แม่แต่งงานกับพ่อใหม่
ฮะ
พี่เบสอุตส่าห์โกนหนวดมา
เอออุตส่าห์โกนหนวดมา เนี่ย เรียบร้อยกันสุดชีวิตบอกเลย ไม่ต้องพูด
อาจารย์อยู่ไหน ตอนนี้อาจารย์อยู่
มี contact อาจารย์ตอนเย็นไหม confirm เวลาให้หน่อยแล้วก็แจ้งในกลุ่มไลน์ให้แผนกอทราบด้วย โอเคครับ เออ เลิศเกิน
เป็นฝ่ายติดต่อประสานงานไปเลยนะ เพราะเขาไม่ได้ติดต่อพี่ไง
แล้วมาเรียน5 นาทีเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยเอา
เฮ้ยแต่นี่ไม่ได้สังเกตอ่ะ
เออเอา
bye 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดอนอดอนอ
จริงปะเนี่ย
จริง
ไปกันจริงปะเนี่ย
ไปจริง
แรงเกิน bye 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 bye
เกี่ยวไหม
ตั้งใจมาเรียนเหรอ
กูไม่มาดีกว่า
ตั้งใจมาเรียนสุดๆเห็นไหมบอกแล้ว
รู้งี้ไม่มาเลย
จาก28เหลือ24
แล้วนะ ไปกัน4 คนนะ นั่งอ่านเกือบตาย
ผ่านคนเดียว
นอนแล้วนอนอีกผ่าน
ผ่านแล้ว เป๊ะด้วย
ฝ่ายเดียวกัน
อ่านเหมือนกัน ไม่แล้วว่าไอ้พวกนี้อ่านกันตาแหก
แล้วแบบ
นี่นอน
รู้สึกว่าจำได้ด้วยนะ รู้สึกว่าจำได้ด้วยนะนอน
และไม่แต่เรามันมีอันหนึ่งค่ะเรามาทาลิปค่ะ
คอนเทนต์อาลิฟ
แล้วเราทาลิปกันอยู่
ได้น้อยลง
ไม่ได้ทาค่ะ
2 รอบแล้ว เดี๋ยวจะไปรอบที่3แล้ว
ไปด้วยกันไป
ลงเมื่อไหร่รอบที่สามอะ
ลงแล้วครับ ลงสักครั้งดิ
ลงไปครั้งหนึ่งแล้ว
เคยสอบบ้างยัง
รอไปแล้วครั้งแรกไม่ถึง10
ไปสอบพร้อมกัน จะได้ไปสอบพร้อมกันบ่ายโมงวันอาทิตย์ที่24สอนเสร็จแล้วก็
เราเขาเปิดลงแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วครับ ลงเลย
ลงที่ไหนวะ
แต่ว่า300นะ
อ้าว
มันเสียเงิน
รอบไม่ใช่ผมยังไม่รอบแรกเลย
เอาเหรอ
ของครั้งเนี้ยนะของเทอมเนี้ยนะ
ยังมันยังไม่นับเทอมใหม่
อ๋อ
เสียใจสุดๆ ได้น้อยลงแบบคะแนนออกละ เอ้า น้อยลง
แล้วก็
แต่เหมือนตอบได้
เออมันเหมือนตอบได้จริงๆนะแบบ
เออ ตอบได้อ่ะ
มันจำได้จริงๆพี่รูปจำรูปจำ ได้เป๊ะเลยแต่พอคะแนนออกมาปุ๊บ
จำไม่ได้แล้ว เจอ
ยายเกลชะโงกมามอง เอ้า
นี่ไม่
ไม่ผ่าน
จำคำตอบได้หมดเลยที่อ่านไปอะ
ไม่กินของดิบอ่ะ
ทำไมอะ
ไม่รู้มัน
ซูชิโตโก แซลมอน
แซลมอนต้ม แซลมอนย่างกริวกริว ไก่คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย จบที่ ก๋วยเตี๋ยวดำเนิน ช่วงบ่ายเรา ไม่มีสอนแล้ว ไม่มีสอนอะไรอะไม่มีเรียน <laughs> โอ้ยจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมคุณครูเนี่ย โอเค
แท็กด้วยแท็กด้วย
เดี๋ยวอันนี้ฟุตไปลงคอนเทนต์
โอเค ยังใครจะไม่โดน กลัวโดนถล่มใหญ่ แล้วสองคนที่โอ้ มันมีปากมีเสียงแล้ว
เกลต้องสู้นะวันที่ 9อ่ะพี่
เอาใหม่ได้ไหมยังไม่ได้ยิ้มเลยอ่ะ
จริงด้วยแม่ ให้พี่เอากับพี่เกมเลยจริง
อันไหนอร่อยนะอันไหนอร่อย อันนี้นี่
ต้องคู่
อาจารย์ไม่ว่าใช่ไหมคะแบบถ้าลา
คือมีเมนูอะไรคือเราจะ
ปลาเปล่า รีวิวซิเอา แต่ลดน้ำตาล
ลดน้ำตาลแต่แดกหวานเข้าเส้น ชีวิต
อีกนิดคือที่
ไข่หน้า
เป็นเหมือนกันทุกคน
แตกหมดแล้วซองจิกแตกหมดแล้ว
ก็ลูกเสือ บอกเขาไม่เหตุผลเขาไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เออไหลเป็นอะไร
รู้สึกเป็นกระตุก
สวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ดูฉันจะลดความอ้วนแล้วนะ
เรากล้องถ่ายอยู่นะ
นั่นคือแบบจะกระเด็นใส่อาจารย์แล้ว พี่ออพี่เอสวัสดีค่ะกลับแล้วค่ะ ทุกอย่างค่ะ เป็นพันธสัญญาว่าจะลดน้ำหนัก
ถ่ายอะไร ผมกบอ่ะ
นี่ทำถึงมาก
ให้หมดนะ ให้หมดนะ
เปิดเปิดเปิด
แล้วเพิ่งวางหรือเปล่าไม่รู้
นี่
เดี๋ยวอะ
แล้วมึงจะไม่อ้วนไปไหน
ตอนแรกก็ลองแบบไม่กรอบว่ะอย่าง
อ่ะรีวิว นี่ เอาเร็ว เออ
พี่เบสพี่เบสกินใกล้ๆแล้วถ่ายแบบ ASMR ดิ
ไม่ยัง
ไม่ได้
เนี่ย มันก็จะแบบเดินเองไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็แบบจะต้องมารับกันใกล้ๆงงไม่เข้าใจเลยอ่ะ bye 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 bye
บ๊ายบาย
ยังเนาะ จะรีบมาบายบงบายบายอะไร หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ไปทานข้าวกับเพื่อนๆ แล้วก็ แยกย้ายกัน กลับไปพักผ่อน ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นนะครับ 10 นาที เรามีเรียนตอน 5 โมงครึ่งออนไลน์ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าหอสมุดครับ เดี๋ยว เอาหนังสือมาคืน แล้วก็คิดว่าน่าจะนั่งเรียนที่นี่ มิตรรักนักหอบสุดๆ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณเกือบ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ออกมาจาก หอสมุดแล้วเพิ่งเลิกเรียนเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเราจะไป หาอะไรทานแล้วก็กลับบ้านพักผ่อน พรุ่งนี้ไม่มีเรียนแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า จะมี คอนเทนต์อะไรมาถ่ายให้ดูหรือเปล่า ก็ถ้าไม่มีก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ แต่ถ้ามีก็ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าพรุ่งนี้เราไปทำอะไรในวันอาทิตย์ที่ว่างๆของเรานะครับ ก็เดี๋ยวสวัสดีไว้ก่อน ถ้ามีเดี๋ยวก็ เจอกันต่อ ใน ถัดๆไป สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปรับหนังสือ จากเยเกวลิน ฝากเกวลินซื้อหนังสือไว้นัดรับ แล้วแกอะไรของแกอะ
ขอโทษไป
เออก็อยู่ตรงนั้นอะ
ก็หาอยู่
Thank you บ๊ายบาย
อันนี้วีคสอง
ขอบคุณครับ ชอบชิป เอากลับบ้านครับ นั่งอยู่ที่ร้านเมื่อกี้ ไม่ทันรีวิวเพราะว่า <laughs> มีเพื่อน เทคมาบอกว่าวันนี้มีออนไลน์คลาสตอน 5 โมงก็เลยรีบออกมา อันนี้ก็จะเป็น ชามะนาวที่อร่อยมากของร้าน เมื่อกี้ เขาจะไม่ใส่น้ำแข็งมานะครับ ก็จะเป็น อะไรอะเอาชามะนาวไปทำเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ใส่มาเพิ่มความเย็น ก็จะได้ไม่ รสชาติอะก็จะไม่ละลายไปกับน้ำแข็ง อันนี้ก็จะเป็น ชามะนาวที่อร่อยมาก ไปลอง ก็เดี๋ยวเราจะ ไปเรียน กันก่อน ตอน 5 โมง ก็เดี๋ยวเรียนเสร็จก็ น่าจะไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้ ไปกิน เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภารกิจสัปดาห์นี้ก็ สิ้นสุดไปที่เรียบร้อย เป็นสัปดาห์ที่สบายๆ วันอาทิตย์นี้ก็ว่างสุดๆไปเลย ก็เลยได้ ใช้ เวลา ทำนู่นทำนี่ที่อยากทำ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะมีอะไรบ้าง สัปดาห์นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ ก็ตอนที่ถ่ายตอนนี้ไม่แน่ใจว่า EP 1 ของสัปดาห์ที่แล้วเรา จะลงไปหรือยัง แต่ว่าเราถ่าย EP 2 แล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอ EP 3 ต่อ ว่าสัปดาห์หน้าเราจะทำอะไรกันบ้าง